ไปดูเรื่องราวของการมอบนโยบายของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ ที่มีการเรียกพบท้องถิ่นในจังหวัดสงขลานะคะ โดยมีการกำชับให้แต่ละท้องที่นะคะทำหน้ากากอนามัยเพื่อเป็นทางเลือกให้สำหรับผู้ที่สวมใส่แก้ปัญหาหน้ากากอนามัยขาดแคลนขณะเดียวกันได้มีการกำชับให้เจ้าหน้าที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองนะคะคุมเข้มทุกด่านเข้าออกเพื่อเฝ้าระวังไวรัสโควิด -19 โดยวันนี้นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะมอบนโยบายตามมาตรการและก็การเฝ้าระวังการระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 นะคะโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการค่ะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ 16 อำเภอของจังหวัดสงขลาเข้าร่วม โดยทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าจากสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด -19 ในทั่วประเทศและก็ทั่วโลกขณะนี้ค่ะทางกระทรวงมหาดไทยเองได้มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้ในการทำหน้ากากอนามัยเพื่อเป็นทางเลือกให้สำหรับประชาชนได้ใช้สวมใส่เพื่อป้องกันตนเอง โดยขณะนี้ทางคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบประมาณกลางจำนวน 225 ล้านบาทค่ะเพื่อใช้เป็นค่าวัสดุอุปกรณ์ในการจัดทำหน้ากากอนามัยเพื่อเป็นทางเลือกให้แก่ประชาชนทั่วประเทศจำนวน 50 ล้านชิ้นโดยประชาชนทุกครัวเรือนสามารถช่วยการผลิตเพื่อใช้เองค่ะซึ่งหน้ากากอนามัยดังกล่าวสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะแต่จะต้องหมั่นซักทำความสะอาดอยู่เสมอซึ่งจะช่วยแก้ไขปัญหาหน้ากากอนามัยไม่เพียงพออีกทั้งยังป้องกันโรคได้ด้วยค่ะเพราะว่าเป็นไปตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขและขณะนี้หน้ากากอนามัยเป็นสินค้าควบคุมตามประกาศของกระทรวงพาณิชย์ทั้งการส่งออกการกักตุนจึงต้องมีการแจ้งต่อสำนักงานพาณิชย์จังหวัดจำหน่ายไม่เกินชิ้นละ 2.50 บาทหากพบมีการจำหน่ายเกินราคาก็จะมีความผิดทางกฎหมายทันทีทางนี้ก็มีการฝากเชิญชวนประชาชนนะคะให้ช่วยกันติดตามข่าวสารจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดไม่เผยแพร่หรือว่าแชร์ข้อมูลข่าวลือเพื่อป้องกันข่าวปลอมหรือว่า fake news ที่อาจทำให้เข้าใจคลาดเคลื่อนเพื่อป้องกันการตื่นตระหนกและก็ขอยืนยันว่ารัฐบาลยังควบคุมสถานการณ์ของไวรัสโควิด -19 ในระยะที่ 2 ได้ค่ะไทยยังไม่เข้าสู่การระบาดในระยะที่ 3 และย้ำว่ารัฐบาลจะดูแลการระบาดของโรคนี้ให้ดีที่สุดนอกจากนี้นะคะทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวเพิ่มเติมว่าได้เน้นย้ำให้ทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ความรู้กับประชาชนในการป้องกันและก็ดูแลตัวเองต้องไม่ตื่นตระหนกนะคะพร้อมทั้งให้ความรู้เกี่ยวกับการอบรมถึงการทำหน้ากากอนามัยนะคะไว้สวมใส่เองเพื่อเป็นทางเลือกเนื่องจากว่าตอนนี้หน้ากากอนามัยที่มีจำหน่ายทางท้องตลาดอยู่ในภาวะขาดแคลนนอกจากนี้ยังได้มีการประสานไปยังเจ้าหน้าที่ตม.ตรวจคนเข้าเมืองตามช่องทางเข้าออกในพื้นที่ชายแดนค่ะจะต้องมีเจ้าที่นะคะไปคอยดูแลเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมตามข้อปฏิบัติของกระทรวงสาธารณสุขควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 พร้อมกับขอความร่วมมือประชาชนนะคะในการควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดในช่วงนี้อย่างใกล้ชิดค่ะ